สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งกันครับ ในการซื้อหวยรัฐบาลของเวียดนามครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ ถ้าเป็นในช่องทางอื่นก็เป็นการคัดลอกเอาเปรียบผู้อื่นครับ ครับเมื่อวานนี้ครับ ให้วิ่งรูดเจ็ดกับแปดครับ กับวิ่งรูดกับเขาทุกน้อยเลยแหละครับ ให้ตัวระวังหานะครับ ตัวเจาะมาเขา วี ไอ พี ครับเก้าแปดครับ ครับเด่นมือนี้ครับหนึ่งสี่สามเจ็ดเก้าครับหนึ่งสี่สามเจ็ดเก้าเลขเด่นมือนี้ครับ ให้วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับสามครับ ถ้าตัวเดียวเป็นเป็นหนึ่งครับ ถ้าตัวเดียวเป็นหนึ่งครับมื้อนี้มีเด่นอยู่หนึ่งสองสามครับจะตัดสินใจให้หนึ่งกับสามครับ เบิ้ลสามสามครับเบิ้ลสองตัวเจาะครับสามหนึ่งสามสี่สามเจ็ดสามเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ มาเบิ่งแนวทางสามตัวครับมื้อนี้สามตัวต้องมาครับมื้อวานนี่มั่นใจว่าสิมายังบ่มาครับมักเก้าแปดให้หกเก้าแปดเพิ่นมาเก้าเก้าแปดเสยครับสามตัวครับหนึ่งสี่สามสี่สามเจ็ดสี่เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่สี่สี่เก้าครับ ระวังสองครับสองเจ็ดสองห้าเด้อถ้าวิ่งรูดสามตัวกันเป็นหนึ่งสองสามนี่แหละครับหนึ่งสามสองนี่แหละครับ ครับหวยก็มีเขามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามีเลขมักตรงกันหรืออาจารย์ท่านอื่นๆให้ตรงกันหรือมีเลขมักนี่ก็จัดเลยครับถ้าบ่มักก็กดเลื่อนผ่านไปต้องขออภัยเด้อครับถ้าผู้ใดบ่ถืกอกถืกใจอิหยังก็ได้ครับถ้าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ